สวัสดีเราหญิงเพชรเองแล้ววันนี้เราอยู่บ้าน ฝนไม่ค่อยตกแล้วแต่ก็ยังตกอยู่ วันนี้เราได้รับหน้าที่อัน หนักหนามาก วันนี้เราน้องหลงจะต้องดูแลหลานของแฟรงค์ นี่หนึ่งคน สวัสดีค่ะ ใช่ และอีกหนึ่งคนคือ เรียกไอไม่ได้นะคะ และอีกหนึ่งคนคือน้องกบของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวกัน เห็นว่าทั้งสองเริ่มจากงอแงแล้ว วันนี้เราก็ จะต้องดูหลานๆทั้งสอง น้องดอกไม้ยังไม่กลับมานะ เขาน่าจะกลับมาตอน3 โมง น้อง น้องใหม่เดี๋ยวมาช่วยเรานะ เดี๋ยวจะพาไปซื้อขนมค่ะค่ะ เดี๋ยวค่ะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปซื้อขนมนะคะ ไปไปไปกันน้องกบเริ่มจากมิอยู่นิ่งแล้ว ไปน้องหลงไป นู่นพี่นันไม่ถ่ายคลิปเลยพี่นันอยู่บ้าน ช่วงนี้ใช่หรือไม่จะต้องช่วย น้องพิมพ์ดูลูกหน่อยเขาไม่ค่อยอยู่ และนี่เป็นหลานของแบงค์อีกหนึ่งคน ทำสิ่งใด เดี๋ยวเรามานะเราพาไปซื้อขนมก่อน ค่ะ หญิงเพชรค่ะ ไปซื้อขนมไหม ตรงนู้นก็จะ อ๋อตรงนู้นก็จะเป็นหลานของแฟรงค์อีก3 คน อยู่ตรงนู้น ไป ได้ค่ะไปซื้อขนมฝากเพื่อนด้วยเหรอคะ อ๋อได้ค่ะ น้องหลงวันนี้ไม่ไปโรงเรียนหรือ
ฮะ ไปฮะ
วันนี้หยุดหรือ
ผมไปอ่ะ
วันนี้เราไม่ได้ถามพรุ่งนี้วันนี้น้องหลงหยุดใช่หรือไม่มานี่ก่อนค่ะมานี่ก่อน
อ๋ออ๋อ ไป อ๋อวันนี้ไม่ได้ไปฮะ
หยุด
ใช่
ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวไปค่ะน้อง ไม่ได้ไหนค่ะค่ะค่ะน้องเริ่ม
จะชวน
ไม่อยู่นิ่งแล้ว ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปซื้อนะ อันนี้คือแรงเงินที่แฟงให้เราไว้ครั้งนู้นเรายังใช้ไม่หมด
โอ้ยฝนมันจะตกโปรยๆนะ
ฝนตก ฝนตกหรือ
ใช่
อ้าวหากฝนตกคงจะไปไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวจะให้ แล้วพี่ใหม่ไปซื้อ ไอ
อาซิดไอคิมอะ
ใช่ใช่ไอติมให้นะคะ ได้ไหมคะ ได้
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลย
งั้นเรากลับบ้านกันก่อน ฝนเดินไปไม่ได้เดี๋ยว เด็กๆมิสบาย และยิ่งคนนี้หากมิสบายคงจะร้องไห้น่าดู
ไปเราเดินทางกลับกัน เนี่ยสั่งพี่ใหม่ให้ พี่ใหม่ไปซื้อของให้แล้วหลัง
ค่ะ
พี่ใหม่พี่
ได้ค่ะ
อ่ะ
พี่ใหม่ ให้พี่ใหม่ไปซื้อ ไอติมให้เด็กๆได้หรือไม่
เออได้ครับผม
นอกจากตรงนั้นเรามีสาม และสี่ ห้า ห้าคนใช่หรือไม่น้องหลง น้องหลงกินด้วยหรือ
ใช่ ใช่
หก หกและที่เป็นเราเรียกไม่ถูกที่จะเป็นดำ
ช็อกโกแลตเหรอ
ๆที่ใช่
อ๋อใครครบนึงใช่ไหมเอาละ5 บาทไหม
ใช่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 เยี่ยมนั้นแหละเราซื้อขนมหรือสิ่งใดก็ได้ที่ น้องกิน
แล้วผมเลยนะครับ
ใช่ น้องอลินค่ะและให้พี่ใหม่นะคะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านกันเดี๋ยวพี่ใหม่จะเดิน
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ในบ้านเลยครับ
อุ้ยน้องหมาไล่แล้วไปเร็ว มาและตอนนี้เด็กๆก็มาเพิ่มแล้ว คนนี้จะเป็นลูกของพี่ดู เอ๊ะ
แอมแอม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เขาจะไม่ค่อยพูด คนนี้น่าจะจำได้ น้องเด็กข้างบ้าน
น้องโอป้า
ไปเดี๋ยวเราจะกินไอติม
คือหน้าตาจอลลี่มาก
อืม อืมค่ะ นี่ค่ะ โอ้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  นี่ค่ะ ชื่อ น้องหลงและพี่พิมพ์จะกลับมากี่โมงหรือ
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
อ๋ออ่ะกินขนมค่ะเดี๋ยวเราจะกินขนมด้วย มีขนมด้วยอันนี้ของน้องหลง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่น้องหลงมานั่งกินเถอะเดี๋ยวเราจะกินขนมกัน
เดี๋ยวขอดูมุมกล้องก่อน
ของพี่หลงค่ะ
ไปเจอแล้ว ไปเจอแล้ว
ค่ะ กินเลยค่ะ กินได้เลยค่ะ
เดี๋ยวน้องกบนะครับกินใหญ่
จะเป็นขนม ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอาบน้ำ <laughs> ให้เขากินเถอะ อ่ะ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 รอให้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้หรือไม่ ค่ะ ค่ะ กินเลยค่ะ นี่ขนม นี่จะเป็นขนม พี่ใหม่เดินไปซื้อมาให้ พี่ใหม่ไปที่ใดอันนี้ให้พี่ใหม่ และอันนี้ให้พี่ใหม่ นี่ขนม โอเคค่ะ ดีมากค่ะ
ไม่
อ่ะพี่ไม่ อันไหนดิอันนี้ดิอ๋องั้นเราเอาอันนี้ อันนี้เป็นขนมน้องหลง
หนู หนู
นี่ดิ
ค่ะ
ทำไ
ฮะ
ต้องนั่งดีๆนะคะใส่แบบนี้จะต้องนั่งดีๆใช่ค่ะถูกต้องนั่งแบบนี้ นั่งอย่างนี้ นั่งได้หรือไม่ นี่ ขนม น้องกบคงอร่อยเสียจริง อร่อยหรือไม่ กินเลยกินได้กินได้เลย กินได้เลย อร่อยไหมคะ ไม่อร่อยหรืองั้นเอาสิ่งนี้สิ่งนี้อร่อย สิ่งนี้อร่อย กบกินนี่หรือไม่ เอาหรือไม่ ไม่เอาเลย งั้นเดี๋ยวเราจะกินไอติมไปด้วยแฟรงค์มากินด้วยกันสิ ไม่กินด้วย หลานๆแฟรงค์ได้เต็มบ้านไปหมดเลย อ้าวได้ค่ะ เทให้หมดเลย
ไอคนนั่งบนรถเข็นนี่น่าจะดื้อสุดอ่ะ
อร่อยหรือไม่ อร่อยหรือไม่ อร่อยหรือไม่
หญิงเพชรนี่อีกคนหนึ่งนะ หญิงเพชรนี่
คนนี้ดิ
ใช่
น้องของข้างบ้านใช่หรือไม่
ใช่ ใช่น้องมัน
อ้าว งั้น สิ่งนี้หรือไม่
นะ
งั้นกินของเรา
ไอติม
อ่ะ นั่งดีๆค่ะนั่งดีๆค่ะ ใช่ค่ะอ่ะแบ่งกัน
ไอเนี้ยน่าจะแอคสุด เนี่ยน่าจะแอคสุด แล้วก็กินเยอะสุดอ่ะ
แฟรงค์กินหรือไม่อ่ะเดี๋ยวนี้ขนม เราซื้อเก็บไว้
ไม่กินอ่ะ
ไม่
ไม่กินดิ ระวังระวังระวัง วันนี้จากแลดูวุ่นวาย
เอามาให้ผมกินก่อนอย่าเพิ่งให้มัน แล้วให้มันกิน อดไป
ใช่ค่ะ แฟรงค์แบ่งเขาเถิด <laughs> อย่าไปแกล้งเขา
เขากระโดดใหญ่
เอาสิ่งนี้หรือไม่กินสิ่งนี้หรือไม่อุ้ย ตกแล้ว น้องพิมจะกลับมากี่โมงรู้หรือไม่
ไม่รู้ครับ แม่มึงเนี่ยไปถ่ายคลิปนานนะ
ดาวขอก่อน เดี๋ยวติดคอโอ้เดี๋ยวติดคอ แล้วขอก่อน โอ้ โอเคเอากินอันนี้นะกินอันนี้นะเออเราไม่แย่งเราไม่แย่ง
เรื่องมาก
เขาเรียก แลตัวตึงสุด
ดื้อสุดอ่ะ
ใช่ คนนี้จักเลี้ยงง่ายคนนี้จักเลี้ยงง่ายคนนี้
ดื้อ ไม่ต้องถอนหายใจอ่ะเหมือนกันเลย
ดื้อ ใช่ค่ะ คนนี้ดื้อค่ะ กินอีกหรือไม่ค่ะผู้ใดกินมากผู้ใดกินสิ่งนี้
นี่ยกมือไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
กินอันนี้เถอะโอ้ ทำตกเอง เดี๋ยวเรา แกะให้ อ่านี่ น้องไม่กินค่ะน้องไม่กิน
แจ้งเขาขอคือแล้วพี่
เอานั่งนิ่งๆเลย
นี่
อะไรอะไรจะเอาอะไร
กินเลยไปเดี๋ยวไปงั้นเดี๋ยวเราอุ้มน้องกบเสียก่อน เขาน่าจะ
เนี่ยวางลงกับพื้นอ่ะหญิงเพชร
ง่วงแล้ว วางลงหรือ
ใช่
สิ่งนี้
เดี๋ยวเขาก็ไปหยิบขนม อ่ะผิดด้านอีก
ไม่ใช่สิ่งนี้
โอ้ยจับไม่ได้เดี๋ยวร้องอีก
งั้นปิดคลิปแล้วน้องกบน่าจะ
ก็มาแล้ว
เอาพี่พิมพ์เข้ามาเหรอพี่
โอ้
แล้วมาพอดีเลย
ดูนะดู ทิ้งทุกอย่างเลยนะฮะ
อันนี้ทิ้งทิ้งทิ้งเถิดทิ้งเถิด
ร้องอะไรขนาดนี้เนี่ย
ใช่ ไม่ยอมนอนเลยน้องพิมพ์ จะต้องเลี้ยงเด็กหนึ่งวัน
พี่เพชรดูเด็กหมู่นี้ดูวุ่นวายอ่ะ ดื้อสุดละมั้ง
ใช
กบเนี่ย
่
ดีไหมคะกบ
เราแกะ มีออกงั้นเดี๋ยวเราค่อยเทให้นะ เรากินอันนี้ก่อนกินอันนี้ก่อน
แย่งกินขนมเด็ก
กินได้เลยน้องพิมพ์กินเถอะ
เหนื่อย
ซอยเส้นนี้ยังมีไหม
ไปที่ใดมา น่าจะเหลือหนึ่งนะ น่าจะเหลือหนึ่ง
น้องลงไม่กินเหรอ
และ 2800
อ่ะกินไหม
แย่งกินขนมเด็ก
เอ้ยไม่ใช่แล3500ได้เดี๋ยวนะประเดี๋ยวน้องพิมพ์เรารบกวนอะไรแกะให้เราที
3500เลย
ไม่
เด็กเด็กเยอะ
วันนี้เด็กเยอะ
น้องมันเบอร์เกอร์ใช่ไหม ดูเลย
ปกติเขาก็จะมาเล่นเยี่ยงนี้แหละ
ทุกฟังเลย เหนื่อย
ทุกวัน
ทุกวันใช่
ตาม
แฟรงค์แลเลยหนีไปที่เขื่อน
คนนี้เขาเดินตามไปแล้ว
แล้วจะมีน้องแมวนี่น้องแมวเต็มบ้านไปเสียหมดเลย อิ่มแล้วหรือ อันนี้กินไม่ได้ และอันนี้สกปรกแล้ว อันนี้เอาและเอาไปทิ้งนะ เอาไปทิ้ง อ่ะ เอาไปทิ้ง ไปทิ้งตรงนู้นนะคะ
ลงตรงนี้แหละ
นะคะ เทได้เลยนะเทได้เลย ฮะ
เอาอะไรแอมแอมเอาอะไร แอมกินขนมอะไร
กินขนมเถอะกินขนมกัน น้องคุณมากินขนมแล้วกินดีๆค่ะกินดีๆใช่
พวกขนมเยอะแยะเลยที่เพชรไปซื้อมา
ใช่อันนี้เราซื้อเก็บไว้และอันนี้ไปให้น้องใหม่ซื้อให้จากตรงนู้น เด็กๆเยอะ
พี่เพชรดูวันหนึ่ง3-3 4 5โอ้โห ไม่ไหวนะแต่แค่ตกคนเดียวนี่
เราไม่ให้เขากินใช่หรือไม่เขาร้อง
อืมอืมอืมดู แย่งขนมไม่ได้น้องพี่เพชรเขาเนี่ยถ้ากินอยู่นะแย่งขนมนานร้องแล้วของขึ้นเลย
ใช่ใช่และเขาถ้าตกเองเขาก็ร้อง เราว่าอะไรแค่ซ้อมเลี้ยงเด็กอย่างนี้น่าจะพอแล้ว เหนื่อยมาก วันนี้น้องพิมพ์ไปนาน ปกติใช่หรือไม่น้องพิมพ์จากนี้ไปนานยิ่งนี้วันนี้ไปนานมากๆเลย
แอะแอะเราจะเหมือนจะเจอใครนะ เราจะเจอใครนะ
มาแล้วหรือมาสิ
คนสวยของเราออกมาแล้วนะ
เธอเข้ามา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาจากโรงเรียนแล้วหรือไม่เห็นเลยเข้ามาทางนู้นด้วยน้องดอกไม้ มานั่งตรงนี้ค่ะน้องดอกไม้มานั่งกินตรงนี้ค่ะ
ไปนั่งกิน ขนมนะ แล้วพี่เพชรต้องเลี้ยงสัก3 วันไหวไหม
ไม่ไหวเราไม่ไหวเลย อ๋อหนูแกะไม่ได้หรอคะ อันนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำเดี๋ยวไปอาบน้ำค่ะ
ไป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 พอพอ
ไป บ๊ายบายพี่น้องน้องกบบ๊ายบายกล้องเสียก่อน
ขอหน่อยค่ะ
น้องกบจะไปอาบน้ำแล้ว
ไปอาบน้ำกันสองคน
โอ้
เออ ไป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 
อ่ะคนนี้ เราเป็นผู้หญิงจะต้องนั่งดีๆนะคะอ๋อ กินได้เลยค่ะใช่ค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะ อันนี้เหรอคะ น้องดอกไม้เป็นเรียนเป็นเรื่องอะไรบ้าง สนุกหรือไม่ เป็นสนุกอ๋อหนูเอาอันนี้เหรอคะ อ๋อ ตกละผักตกแล้วเราไม่กิน ตกแล้วเราจะไม่กิน กบเขางอแงมากวันนี้น่าจะคิดถึงแม่ อันนี้หรืออ่ะ ขอบคุณค่ะ สิ่งนี้ก็อร่อยหวานหวาน แกะไม่ได้ แกะไม่ได้เนี่ยมา จะไปไหนมานี่มานี่มานี่เร็ว
อุ้ยจะดำ
อืม แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ๊ยไปนู่นแล้ว งั้นอยู่กับแบงค์แล้วกัน
ดูดีให้ ดูเฉยๆ ให้มันดี
ต้องนั่งดีๆนะคะ อร่อยมาก อร่อยกันหรือไม่ อร่อยหรือไม่
อยู่น้ำ
หิวน้ำเหรอคะ เดี๋ยวเราไปหยิบให้ เดี๋ยวเราไปหยิบน้ำมาให้เด็กๆเดี๋ยวก่อน
เสือเสือ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราไปหยิบให้
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ น้องดอกไม้อร่อยไหมน้องดอกไม้ ไปน้องแมวไป มานี่เร็วน้องแมวไม่ตีค่ะ นี่นะน้องๆก็
ป้าอยากเก็บกิน มามา มาอยู่ มา
เอาแล้วนะครับ
อย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกัน แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งแบ่งกัน
เริ่มตะคอกใส่กันแล้วนะ
นี่น้ำและนี่น้ำค่ะ มิทะเลาะกันนะจะต้องแบ่งกัน อ่ะเถอะไปเถอะมา ผู้ใดจะกินน้ำอีกผู้ใดจะกินน้ำกินน้ำหรือไม่ กินน้ำด้วย ผู้ใดจะกินผู้ใดจะกินน้องด้วย ผู้ใดกินน้ำอีกหรือไม่ กินน้ำหรือไม่ เดี๋ยวเราจะเช็ด สองคนนี้เขาจะชอบทะเลาะกันคนนี้กับคนนี้จะชอบทะเลาะกันใช่ใช่เราเห็น
จะ ชอบแกล้งกันมาก
พอแล้วพอทะเลาะกันเสร็จใช่หรือไม่ ก็จักมาเล่นด้วยกันเหมือนเดิม
ชอบกิน
ค่ะค่ะอ๋อชอบอันนี้หรือ
ชอบ
ไม่ชอบอ๋อมิชอบก็มิต้องกินอันนี้แบ่งเก็บไว้ฝั่งนี้ มิชอบมิต้องกิน งั้นเดี๋ยวเรา จะไปละ
ไม่พร้อมอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆเราไปอาบน้ำเสียหน่อย ไว้คราวหน้าเราจะไปที่ใด อย่าลืมติดตามชมเราด้วยนะ เราไปละ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ